สวัสดีครับ เช่นเคยครับเมนูไม่ง้อน้ำมันนะครับ วันนี้จะมาทำ ผัดพริกเห็ดผัดพริกโปรตีนดีกว่านะมีโปรตีนหลายอย่างโอเคก่อนอื่นเลยเปิดแก๊สให้ร้อน แล้วก็ใส่น้ำลงไป ผมจะใส่กะปิลงไปด้วย พอน้ำเดือดแล้วผมก็จะโขลกพริกแห้งกระเทียมแล้วก็หอมแดง ใส่ลงไปผัดให้มันหอมก่อน ใส่อกไก่ลงไปผัดนะครับแล้วผมก็จะใส่หมูสับลงไปผัดด้วยผัดให้เข้ากันก่อน นะ เมนูผมจะเน้นโปรตีนค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่ชูรสไม่ใช่น้ำตาล แล้วก็จะใส่เต้าหู้ลงไปด้วยเต้าหู้ก็ถือว่าเป็นโปรตีนที่ โอเคครับบริสุทธิ์นะครับ ไม่มีแคลอรี่ด้วยครับอกไก่ก็ไม่มีแคลอรี่นะ โอเคดีต่อสุขภาพแน่นอน แน่นอนเมนูสำหรับคนต้องการลดน้ำหนักเลยลดความอ้วน พอเริ่มสุกก็จะใส่เห็ดแชมปิญองกับเห็ดหอมสดลงไป คือเมนูของผมเนี่ยสังเกตเครื่องอาจจะไม่ค่อยครบเนาะจะเน้นกระเทียมหอมแดงมากกว่าครับแล้วก็พริก แล้วก็ มีอะไรก็จะใส่ลงไปเน้นโปรตีน ครับ ร่างกายต้องการโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ สังเกตผมจะเน้นโปรตีนค่อนข้างเยอะ เยอะมากเน้นโปรตีนเยอะมากโอเค ก็เติมน้ำมันหอยลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย เนาะ อกไก่ก็เป็นโปรตีน ที่ดีแล้วก็มีหมูสับเกรด A เนาะมันจะน้อยแล้วก็ มีเต้าหู้แล้วก็มีเห็ด ในทีนี้ผมก็จะใส่ หอมใหญ่หอมใหญ่ก็ถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนนะครับที่เป็นพืชที่เป็นโปรตีนเหมือนกัน เนี่ยสารพัดโปรตีนเลย ถ้าคนไม่ชอบทานหอมหัวใหญ่ก็ไม่ต้อง ใส่นะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่ชอบทานหอมหัวใหญ่นะ พอรู้ว่ามันมีประโยชน์ก็พอทานสุกๆมันหอมมันหวานดีครับหอมหัวใหญ่พอสุกแล้วมันหวาน สุดท้ายผมก็จะใส่กะเพราลงไป เติมด้วย พริกชี้ฟ้าแดง ลงผัดรวมกัน โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ